สวัสดีครับ กระผมนายธนโชติ ภูศรี นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ วันนี้ผมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Why So Democracy ประชาธิปไตยมีดีอะไร โดยหนังสือเล่มนี้แต่งโดยนายพริษฐ์ วัชรสินธุครับ พริษฐ์ วัชรสินธุเขาคือใครกันน่ะหรอครับ พริษฐ์ วัชรสินธุมีชื่อเล่นว่าไอติม เคยศึกษาอยู่สาขาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ จากมหาลัยออกซ์ฟอร์ด ประเทศอังกฤษ พริษฐ์เคยได้รับตำแหน่งเป็นประธานออกซ์ฟอร์ดยูเนียน ซึ่งนับได้ว่าเป็นคนไทยคนแรกที่เคยได้รับตำแหน่งนี้เลยครับ โดยไอติมนั้นได้เขียนเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของตนเอง ผูกกับประชาธิปไตยและความเชื่อด้านสังคมต่างๆ ที่ตัวเขานั้นได้พบเจอ ภาษาที่ไอติมใช้นั้นเป็นภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อน สามารถพบเจอได้ทั่วไป สามารถอธิบายหลักการทฤษฎีทางรัฐศาสตร์ ให้ผู้คนนั้นสามารถเข้าใจและเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้นครับ โดยเรื่องราวที่ไอติมแต่งขึ้นนั้นคำถามแต่ละข้อเรียงร้อยแต่ไม่เชื่อมต่อกัน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ผู้คนนั้นสามารถอ่านได้ตามความสนใจเลยครับ กลวิธีที่ไอติมใช้ในการแต่งหนังสือเรื่องนี้คือ เริ่มด้วยคำถาม และพาผู้อ่านดำเนินทางผ่านความคิดชุดหนึ่งที่ไอติมได้เขียนเล่าเรื่องราวของคำตอบของไอติมขึ้น ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือการตั้งคำถามของไอติมนั้นสำคัญพอๆกับการหาคำตอบเลยครับ ผมมีวิธีจะมาแนะนำผู้อ่านให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ คือเมื่ออ่านคำถามของไอติมจบแล้ว ให้ผู้อ่านลองคิดคำตอบที่เป็นของตัวเอง และทดเอาไว้ในใจ หลังจากนั้นจึงอ่านเรื่องราวของไอติมว่าวิธีการหาคำตอบของไอติมคืออย่างไร วิธีนี้จะช่วยทำให้ผู้อ่านสามารถเข้าใจคำตอบที่เป็นประชาธิปไตยได้มากขึ้นครับ หลังจากที่ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้จบนะครับทำให้ผมได้รับข้อคิดอยู่ข้อหนึ่งว่า ถ้าหากเรามีปัญหา และเราไม่ยอมรับสภาพของปัญหานั้น เราก็จะพยายามคิด วิเคราะห์และแก้ไขปัญหานั้น เพื่อให้ได้ซึ่งสิ่งใหม่ๆมา และสร้างสรรค์เป็นนวัตกรรมใหม่ๆต่อสังคมครับ แต่ถ้าหากเราหยุดตั้งคำถาม และเพิกเฉยต่อสิ่งรอบๆตัว ก็ยากนักที่สังคมนี้จะก้าวหน้าและพัฒนาไปครับ คนรุ่นใหม่ต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำสังคม ในการพาสังคมเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่อย่าทิ้งคนรุ่นก่อนไว้ข้างหลัง จงนำพาพวกเขาเหล่านั้นเคลื่อนที่ไปพร้อมกับพวกเราครับ สำหรับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ